สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้ก็มาตั้งใจจะมาเก็บผัก อะไรเลยล่ะ สะเดาฝรั่งค่ะเพื่อนๆค่ะสะเดาฝรั่งเนาะโตโตไวยาวไวแก่แล้วแหละแก่แล้วแหละเหมือนกันเนาะก็เจอผักติ้วด้วยเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวก็จะทำเป็นสองคลิปเนาะ อันนี้ก็มี นี่เนาะ นี่สะเดาฝรั่งนะเพื่อนๆขานี่เนาะ ก็ยาวไวนะเพื่อนขานี่สะเดาฝรั่ง เอา มาหน่อยสิจะเอาอืม อืม จะเอาทำหน้าปกสักหน่อยอืมนี่ <laughs> ไปติดตามชมกันเลยค่ะ นี่นะคะนายก็มาเมื่อ เมื่อวันอะไรล่ะ เออนะไม่กี่วันทีก็โตนี่โตแล้วนั่นแหละดูสิ สะเดาฝรั่งเนาะ นี่เก็บไปเลยนะดูสิ นี่ก็คือเก็บแบบนี้ได้นะ สังเกตอีกรอบวิธีสังเกตนี่ถ้าสังเกตที่มันที่ตอตรงนี้มันจะมีกาบเนาะอันนี้นะอันนี้มัน ที่ก้านมันก็จะมี เขาเรียกอะไรล่ะขีดนะคล้ายๆขีดนะแต่กล้องไม่ซูมอ่ะ ซูมสิคะ นี่เห็นไหมขีดบางทีก็เป็นขีดดำบางทีก็เป็นขีดขาวเนาะ วิธีสังเกตเนาะ นี่นะคะนี่ พี่มีนาบอกว่าเอาไป เอาอะไรอะไรเอาไปต้มน้ำทิ้งสักสองน้ำแล้วเอาไปแกงส้มนะนายไม่เคยลองนะพี่มีนาพี่พี่มีนาเดนมาร์กบอกมาเนาะ นี่ พืชชั้นสูงนะเพื่อนค่ะ เก็บยากเหมือนกันนะเนี่ยอืม อืม ดูสิเอื้อมสุดเอื้อมก็ ไปถึงค่ะดูสิอ่อนๆนะเนี่ยยังอ่อนๆนะเพื่อนๆค่ะนี่ นี่ก็อ่อนๆนะเพื่อนๆขานี่ เอาไปต้มเนาะ เอาไปต้มความขมออกหน่อยแต่มันก็ไม่ขมเยอะนะ ความคิดเห็นของไหนนะแต่ว่า นี่ไม่ต้องกลัวน้องหมาน้องแมวฉี่นะเพราะมันอยู่สูงนี่นะ ไอเนี้ยคือไหนอ่ะไหนยังไม่เก็บเขาเรียกอะไรยอดฮอปยอดฮอปอะไรสักอย่างเนี่ยตำลึงฝรั่งอ่ะนะยังไม่เคยเก็บไม่เคยเจอเนาะ ไม่รู้ยอดแบบนี้หรือเปล่า แต่ไม่รู้ ไม่เก็บดีกว่าถ้าไม่มั่นใจเนาะ เก็บสะเดาสะเดา สะเดาอ่อนๆค่ะเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็น่าจะรอบนี้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วแหละ คือมันโตไวนะ เอาไปลวกใส่ตู้เย็นไว้ เนี่ยเห็นไหมไอ้แบบนี้แก่แล้วนะแบบนี้ แบบนี้โอเค อืม เนี่ยสังเกตนะมันนะวิธีสังเกตบางทีมันจะเป็นกาบแบบนี้ส่วนมากอะเนาะ เออไม่ส่วนมากแบบนี้แหละแบบเป็นกาบอะ แต่ถ้าสังเกตจากต้นมันต้นมันมีแบบคล้ายๆกันด้วยคือถ้าสังเกตจากต้นจริงๆอะแยกไม่ออก อืม สุดเอื้อมก็เอาถึงค่ะอืมอืม กินน้อยเป็นยาระบายกินเยอะเป็นยาถ่ายค่ะโอ้ยแม่แม่แม่ บางทีกล้องก็ไม่ได้ไปนะมือไปก่อนกล้อง ดูดิอันนั้นก็ใช่นะ เอาไม่ถึงเอาไม่ถึงไปหาต้นเตี้ยๆกันดีกว่าครับเพื่อนๆครับ นี่มาลุยต้นเตี้ยๆดีกว่า โอ้ยแก่นี่แก่นี่ได้เลย เสียงนกดีมากเลย นี่แก่แล้วด้วย รู้สึกว่าตอนถ้ามันแก่มันจะมี เขาเรียกอะไร มีดอกด้วยนะ นี่ที่ลำต้นมันแยกไม่ออกหรอกเพราะมันมีคล้ายๆกันด้วยแต่มันจะเลื่อมๆนะ อืม นี่ สะเดาร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บมากินแล้วเนาะ ลุยลุย ลุยกันอันนี้แบบเนี้ยต้นแบบเนี้ยคล้ายกันแต่ไม่ใช่นะต้นเนี้ย โอ้ย ดูสิ มันไม่มีกาบนะดูดิเห็นไหม แต่ว่าต้นคล้ายกันแต่ไม่ใช่ใบก็คล้ายกันนะดูดิ แต่ไม่ใช่ แบบนี้ใช่ มันเกิดใกล้ๆกันแหละ นี่ บุกกะลุยป่าลุยป่า ไหนแล้วล่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ต้นเตี้ยๆยุง นี่ ที่นายเก็บไปรอบแรกเนี่ยแบบนี้เลยอ่อนๆแบบเนี้ยโอ้ยสุดยอด แขนงมันเหรอ หมุนจนตาลายแล้วคนเก็บก็ตาลายแล้ว ผักติ้วก็เดี๋ยวได้เก็บผักติ้วด้วยเพื่อนๆค่ะ นี่ต้องแบบนี้นะอ่อนๆแบบนี้ จะเอาไปลองแกงส้มดูสินายเคยแต่แกงกะทิเนาะ แต่ว่าต้มน้ำทิ้ง นี่ดูดิเพื่อนๆ แดดส่องไหม ไหนก็ที่ที่จริงก็ตั้งใจก็คือมาหาทำคลิปเอาเหมือนกัน เออนะนี่ สะเดาสะเดาปีละรอบสองรอบอะเพื่อนๆค่ะได้เก็บเนาะ แค่นี้แหละ ไม่เยอะไม่เยอะ อืม อันนี้ก็ใช่นะแต่มันแก่ บุกป่าอีกแล้ว แต่แบบนี้มันแก่หมดแล้วต้นเล็กๆเพื่อนๆค่ะ อืมไหนก็พอแล้วแหละเนาะ ไปเก็บผักติ้วดีกว่าค่ะ